ท่านสาธุชนพุทธบริสัต์ทั้งหลายและพระโยคาวจรทั้งหลายเวลานี้การสมาทานพรกรรมฐานของทาา่านได้ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการศึกษาพระกรรมฐานหมดนี้ให้ชื่อว่าหมดอาหาเรปฏิกูรสัญญา สำหรับหมดนาฮะเรปบริกูรััญญาณีเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพิสุสมณีถึงแม้ว่าอุบาสุกมบาสิกาก็ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกันแต่ด้ว่าที่มีความสำคัญน้อยหรือสำคัญมากกว่ากันก็เพราะว่า บรรดาพิสุสมนเนที่อุปสมบทบรรพชาเข้ามาในพระพุทธศาสนาที่ต้องตกนรกเพื่อขาดอาหารีริโกสัญญานี้คิดว่าไม่น้อยกว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซน์ทั้นนี้เพราะอะไรเพื่อว่าครูบาอาจารย์ไม่มีความรู้และก็ไม่ได้สนใจในอาหารีริโกสัญญา สำหรับมาหาเรปริกรูสัญญานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดไว้เพื่อบรรดาพิสุสงทั้งหลายที่เข้ามาอุปสมบทบรรชาเมื่อก่อนที่จะฉันพัตตาหารให้พิจารณาเป็นอาหาเรปริกรูสัญญาเสียก่อนโดยมีความรู้สึกว่าเราจะไม่ฉันเพื่อรส่อย เราจะไม่ฉันได้ติดในรสของอาหารเราจะไม่ฉันเพราะติดในกลิ่นของอาหารเราจะไม่ฉันในเพราะติดในสีของอาหารเราจะไม่ฉันเพราะติดในอาการคือสภาพของอาหารเราจะไม่กินเพื่อความอ้วนทีเราจะไม่กินเพื่อความผ่องใสเราจะกินเพื่อยาอัตภาพให้เป็นไป นี่ก่อนจะฉันอาหารทุกคราวบรรดาบิสุสมณีทั้งหลายจะต้องพิจารณาอย่างนี้องค์สมเด็จพระเชณาสีสุนตรต่อไปว่าถ้าไม่ได้พิจารณาแบบนี้ฉันอาหารเข้าไปแล้วมีโทษถึงตกมรรคเพราะว่าท่านกล่าวว่าถ้าเราไม่ได้พิจารณาด้วยหาเรียบริโกดสัญญาแล้ว กินก้อนเหล็กที่เผายนแดงโชนดีกว่าเด็กกที่เผายนแดงโชนมีความสุขมีความร้อนมากเ <c oughs> มื่อกินเข้าไปถึงปากก็ปากพังถ้าถึงคอคอก็พังเพราะความร้อนเมื่อถึงอกอกอก็พังเมื่อถึงท้องท้องก็พังแล้วก็ตายแต่ตายเมื่อไรความร้อนก็หมดไปมัน,น,นหายร้อน <c oughs> แต่ว่าพิสุทธ์สมณีนี่ฉันอาหารไม่ได้พิจารณาเป็นอาเรปปิกูรสัญญากินข้าไปแล้วเวลาตายจะต้องตกนรกการตกนรกนั้นใช้เวลานานเป็นกับจะต้องมีความร้รอนเพ,พ,พราะถูกไฟเผาผลาญในนรกและไฟในนรกก็มีความร้อนแรงกว่าไฟธรรมดาหลายหรือว่าหลายล้านเท่า นอกจากถูกไฟเผาแล้วจะต้องถูกสัพพันด้่ยสันผาวธซึ่งมีความลำบากมากกว่าฉะนั้นในบทธรรมวัดเย็นหรือว่าธรรมวัดเช้าเขาใช้กันตามโบติเขาใช้กันทั้งธรมร,ธรมวัดเย็นและธรรมวัดเช้าใช้บทปริสังขายโยนสิสบินาปาตังบ้าง ใน,นก็รีีกับสามบทนะไปสังฆาโยนโนโสจีวลังบ้างไปสังฆาโยนโนโสกิลาบ้างความจริงในการว่าบทนั้นน่ะเป็นการพิจารณาไม่ใช่ว่าจงคล้องปากว่าแบบคล้องปากว่าแบบนกแก้วนกหุนทองไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร เป็นอนุว่าบทหมดคําว่าอาเริปฏิกูลสัญญานี้เป็นจุดบังคับสําหรับบรรดาพิสุสง์และสมมเณรที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาถ้าหวังความสุขถ้าบังเอิญไม่เคยใช่เลยก็ตั้งอกตั้งใจลงนรกเขาไว้ พรายังไงยังไงมันก็ลงนรกกันแนะ่มันในเมื่อพระพุทธเจา้าตรัสว่าต้องลงนรกมันก็ต้องลงกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบวชรเขามาเมามันในอำนาจอำนาจของกิเลสการจะฉันข้าวก็ดีการจะฉันแลการจะนุ่งห่มผ้าคนดีถ้าได้พิจารณาเป็นแสงค่ายโยริโสจีวรางปริเสวามิ หมายความว่าเราจะไม่พิจารณาทั้งสีที่สวยเราจะไม่พิจารณาว่าผ้านี่มีเนื้อดีเนื้อสวยเป็นผ้าแพรผ้าปานผ้าฝ้ายเป็นต้นเราจะนุ่งห่มเพื่อกันความหนาวกันความร้อนกันเล็อบอยูงกันความอายเท่านั้นนี่เขาพิจารณากันแบบนี้ไม่ใช่ว่าแหมดูผ้าผืนนี้สวยดีนะ เนื้อดีไปที่นี่ยผ้าผืนนี้เถอมันสวยถ้าผ้าสีนี้เถอมันสวยาาสถ้ยาลักษณะผ้าทีมันดีจะได้โชว์เขาได้ถ้าคิดอย่างนี้ก็ตกนรกเพราะว่าพระพุทธเจ้าเวลาจะทรงบวชทรงหม่มผ้ายอมน้ําฝาดเป็นการตัดความสวยงามเวลาฉันพระตาหันก็เหมือนกันจะต้องพิจารณาเสียก่อนก่อนที่จะฉัน ความจริงก่อนที่เราจะมากินน่ะเราพิจรารณาเสทั้งวันก็อย่างได้ทือว่าเราจะกินอาหารเพยัยานตภาพให้เป็นไปจะไม่ติดในรสจะไม่ติดในกลิ่นจะไม่ติดในสีจะไม่กินว่าความอ้วนทีจะไม่กินแบบความผ่องใสจะกินเพอยอญชัตภาพให้เป็นไปจะนั้นพระในสมัยพระพุทธเจ้าทรงไปชนอยู่ <c oughs> แม้แต่สมเด็จพระบรมครูเองก็เหมือนกันบินดาบ,บาดได้อะไรมาอย่างไรเช่นก็ฉันอย่างนั้นอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์และทรงเป็นกษัตริย์ด้วยก็ไม่เลือกในอาหารตัดรถอาหารเสียตามความนิยมมาฉันอาหารตามมีตามได้ ท่านรมากล่าวกันเกา่นถึงการพิจารณาเคืือเจริญพระกรรมฐานในอาหาเรย์ปิโกรสัญญาและก็จงอย่าลืมว่าไม่ว่าจะเจริญกรรมฐานกองใดท่านจะทิ้งอารมณ์สมาธิเสียไม่ได้สําหรับอาหาเรย์ปิโกรสัญญานี้เป็นสมาธิด้านคิด เนื่ว่าถ้าเราจะใช้แต่อารมณ์คิดอย่างเดียวอารมณ์จิตจะฟุง้งซ่านฉะนั้นจงใช้อารมณ์ทรงอารมณ์ทรงก็คือการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเพื่อคำภาวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธถ้าตั้งจิตในอารมณ์สามฐานได้ทุกขณะก็จะดีมาก เมื่อทรงคำมนาวัตุทโธร่วมกับลมให้ใจเขาออกจิตสบายอารมณ์เป็นสุขการเจริญพระกกรมฐานเรามีความต้องการกันอยู่อย่างเดียวคืออารมณ์เป็นสุขคำว่าอารมณ์เป็นสุขก็หมายความเป็นสุขทั้งที่ทรงอยู่ในขณะที่ปฏิบัติพระกรรมฐานและก็เป็นสุขเมื่อได้รับคำประรัพประวัติจากบคุคคลที่มีสภาวะไม่เสมอกัน อย่างองค์สมเด็จพระทสง์ทันบรมศาสดาถูกนางมาคณียาจ้างท่าศรกรมอนดาก็ดีนางกินดมานิกาแกล้งกล่าวหาว่าองค์สมเด็จพระญินสีไปทำเธอให้ท้องต่อหน้าทาและกำนังคนดีแล้วอย่างที่พระมันดาองค์สมเด็จพระจินสีต่อหน้าบรรดาพุทธบริสัยก็ดี สมเด็จพระเยซีทรงมีพระอารมณ์ปกติไม่ได้โกรธรามไม่ได้โกรธมานางมัคคิยาไม่ได้โกรธคนดา่าไม่ได้โกรธจินตามานิวิกาสมเด็จพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าทรงมีพระมาหากรุณาธิคุณมีจิตเยือกเยน็นเป็นปกติมีอารมณ์สงัดไม่โกรธไม่ยินดีไม่ยินร้าย ทั้งนี้พ่ะอะไรเพื่อว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศัสด์สนหาเห็นว่าคนทั้งหลายเหล่านี้มีสภาพเป็นสัตว์นรกเสี็แล้วคำว่าเป็นสัตว์นรกนี่ไม่ได้แกล้งกล่าวพูดพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตรัสว่าจิตเตสังคิตเถท,ทุกติปาติกังขาขนาดใดจิตใจเขาบุคคลใดเศร้าหมองขนาดนั้นย่อมตายไปแล้วย่อมไปสู่อาบาย,ยาภูมิ <c oughs> ฉะนั้นคนที่มีอารมณ์หยาบมีอารมณ์เลวประเภทนั้นอย่างจินตามานิวิกาแกล้งกล่าวหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าไปทําให้คือท้องมักกล่าวต่อหน้าทารกํำนันในที่สุดนางน,นั้นก็ตอ้องหลบเวจีในชาติปัจจุบัน ฝ่ายเวนนาม,มาคันดียาเมื่อถูกเมื่จ้างคุณดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็ต้องถูกลงโทษเชือดเนื้อแล้วก็ทอดบังคับให้กินจนกว่านางจะตายนี่เป็นอนว่าคนโง่เท่านั้นที่จะสร้างอันตรายให้เกิดแก่ตนคือทำลายความเป็นมิตรของบุคคลอื่น ประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่นนี่เป็นลักษณะของคนโง่ไม่ใช่คนฉลาดฉะนั้นการเจริญกรรมฐาขมนข้งบรรดาท่านพุทธบริษัทเราต้องการจิตเป็นสุขเพื่อได้รับคำชมเราก็ไม่ยินดีในคำชมรับคำติเราก็ไม่เดือดร้อนในทั้่งคำติเพราะเรารู้อยู่ว่าเราจะดีหรือว่าเราจะเลว มันอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติของเราไม่ใช่ว่าเราจะดีหรือว่าเราจะเลวเพราะอาศัยถ้อยคําของบุคคลอื่นอันดับแรกฉะนั้นขบันดาท่านพุทธบริษัทแม้จะเจริญธรรมฐานในข้าในข้อที่เรียกว่าอาหาหริปฏิโกดูดสัญญาจึงอย่าจะทิ้งอารมณ์มัสมาธิทรงตัวไม่ได้ เมื่อใช้อารมณ์สมาธิสมัตดีแล้วเราก็มานั่งพิจารณาว่าอาหารที่เราบริโภคไปน,นี่ํำว่าปฏิกูลนีะะ่แปลวาสกปกรบรกอาหารประเภศท,ที่เราบริโภคอะไรบ้างที่มันสะอาดจ,จริงๆมีไหมใช้สัญญาแล้วก็ใช้ปัญญาสัญญาความจำมีจงจำไว้ จำไว้ว่าอะไรมันดีหรือะอะไรมันเลวนี่ปัญญามีก็จงใช้ปัญญาพิจารณาคั่วเผยด้วยจะช่วยให้สัญญาสะอาดมากขึ้นเราก็มานั่งจำทั้ศภาวะของเราที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาหรือว่าเกิดมาพบพระพุทธศาสนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนมาอย่างไงหลักสูตรโดยตรงก็คือหนึ่งสัพพะปะสัสสะการนังให้งดการกระทำความชั่วเสียทุกอย่างสองกุศลโสภมมทาสร้างแต่ความดีสี่อาสานพจิตตปริโยทะปัณนนังทำจิตใจผ่องใสปราศจากกิเลส เอตังพุทธานาสาสนังพระพุทธเจ้าสตทัสว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนเหมือนกันหมดอย่างนี้เป็นอนุว่าเราต้องมีสัญญาจำให้ได้บวชเข้ามาแล้วขึ้นชื่อว่าการกระทำไม่ดีการพูดไม่ดีการคิดไม่ดีจะไม่มีส้หรับเราแลว้วเราจะพยายามเราจะพูดดีทำดีคิดดีจิตน้อมไปในกุศล แล้วก็ทำจิตของตนให้ปราศจากกิเลสเป็นสมุทเฉตบารนี่เป็นการจำขั้นแรกในการที่เราก้าเข้ามาสูเ่ขเขตพระพุทธศาสนาถ้าเราทำความชั่วก็สแสดงว่าเราเลวเกินไปสำหรับเขตพระพุทธศาสนานี่ตอนนี้เราจำมาตอนต้นเราเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ แล้วต่อมาองค์สมเด็จพระมหาวุนีก็มาสอนให้พิจารณาอาหารเป็นอาหารเรีริกูลสัญญาก่อนที่จะพิจารณาใช้สัญญาพิจารณาเสก่อนว่าคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสตรสันดาสมาพุทธเจ้าสอนเราตอนนี้มันแน่หรือไม่แน่จริงหรือไม่จริง หรือว่าพระพุทธเจ้าทรงพูดขึ้นมาเฉยๆลงรักทรงอนโดยไร่เหตุไร่ผลเราก็มานั่งคิดถึงคำแนะนําขององค์สมเด็จพระทพรัลว่าก่อนจะฉันอาหารหรือก่อนจะบริโภคอาหารให้พิจารณาว่าอาหารนี้มาจากพื้นฐานในการสกปรกเราก็ไปดูข้าวที่เราบริโภค ข้าวที่เราบ,บริโภคนี่สะอาดได้ว่าสกปรกพื้นฐานเดิมมาจากอะไรพื้นฐานเดิมก็มาจากพืชที่เกิดขึ้นมาจากพื้นดินปุ๋ยที่จะบำรุงให้ข้าวงอกงามขึ้นมาได้จนทั่งมีเมล็ดปุ๋ยทุกประเพทเป็นของสกปรก ดันั้นบรรดาพืชผักทั้งหลายที่เป็นอาหารที่เรานำมาบริโภคก็มีสภาพเช่นเดียวกับข้าวเป็นพื้นฐานเกิดขึ้นมาจากความสกรปรกทั้งสิ่งเมื่อหายนของต้นข้าวต้นญ้าต้นผักที่บริโภคที่ทำตนให้เจริญขึ้นมันสกรปรกต้นข้าวต้นญ้าทั้งหมดที่เราบริโภคก็เป็นของสกรปรก ถ้าไม่สกปรกเราไปดึงมาก็ไม่ต้องล้างไม่ต้องทำอะไรทั้งหมดกินได้ทันทีแต่นี่เราไม่ยอมกินทันทีข้าวถึงไม่าจะสีเป็นข้าวสารแล้วเวลาจะหุงก็ต้องซาวน้ำก่อนไล่ของสกปรกแล้วจึงหุงเราจึงกินสำหรับ บรรดาผักทั้งหลายที่ทำอาหารประกอบกับข้าวก็เช่นเดียวกันนำมาใหม่ๆเรากินไม่ได้ต้องล้างเสียก่อนชำระล้างดีแล้วผักบําระเภทเราบริโภคดิบๆได้แต่เราต้องล้างอย่างดีไอ้การล้างเนี่ยสแสดงว่าเรารู้เราสกปรกนี่เราต้องจำทีนี้ถ้าเขามาผสมไปอาหาร มีอะไรบ้างแทาแกงม,มันก็มีพริกมีกะปิมีปลามีอะไรต่ออะไรกระปินี่สกรรกรกสะอาดพริกเป็นพืชมาจากความสกกรกยิ่งกะปิก็เป็นสัตว์เป็นสัตว์น้ําประเภทหนึ่งมันทํามาจากกุ้งก็เต็มไปได้วยความสกปรกเบรเวลาที่เขาโคลกให้เราจะให้เรามากินกันเขาก็ใช้โคลในครกใหญ่ รกมันก็สกรปรกซากมันก็สกรปรกแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่าอื่นที่มันหล่นลงไปในกระปินั้นเอ่เขาโกรกมันก็สกรปรกตัวสัตว์เองกุ้งถ้าเรานํามากินนํามาแล้วไม่ล้างแล้วก็กินไ,ได้เราเหม็นข่าวสัตว์ทั้งหลายที่เรากินก็มีสภาพเหมือนกันมีน้ําเลือดน้ําเหลืองน้ําหนองมีจาระปัสสาวะมันเป็นธาตุมาจากความสกรปรก เวลาที่ประกอบไปอาหารแล้วอาหารประเภทที่เราชอบที่สุดอะไรก็ตามเวลาจะกินมาจะเลือกเอาอาหารอย่างนั้นทำอาหารอย่างนี้ทำอาหารอย่างโน,น้นทำให้มันดีที่สุดที่เราชอบกินเวลาหิวไอหิวก็โมหะคือความหลงมันตัวเดียวกันมันหอไม่กัน <c oughs> เวลาหิวจริงๆนี่มันไม่เลือก ถ้าหิวจัดๆจ,จ,จริงๆข้าวบดเราก็กินได้เอาน้าาํามซสอๆที่เราก็กินได้ไม่หิวมากถ้าหิวน้อยข้าวบดกินไม่ได้แต่ข้าวเย็นก็กินได้ถ้ามันไม่หิวเลยอะไรเราก็กินไม่ได้ไม่เวลาที่เราหิวโดยมากเราลืมพิจารณา แต่เหลือไม่หิวมากก็ตามโดยมากมมนจะติดในรสอาหารติดในกลิ่นก็อาหารลืมความสกปรกของอาหารอาหารทุกประเภทที่เราบริโภคเข้าไปามันสะอาดที่มันสกปรกแกงอย่างดีเที่ยวแกงมาร้อนๆต้มหรือผัดอย่างดีนี่มันสะอาดหรือสกปรก เราก็ลองขึ้นมาพิจารณาขณะที่เรากินเวลาที่กินไอนตัวอยากคือปัญหามันเกิดเพราะความหิวเกิดจากร่างกายลืมพิจารณาความสะอาดลืมพิจารณาความสกขรกกินเดิมหน่ายของความอยากกินเดิมหน่ายของความหิวอย่างน้นก็ดีอย่างนี้ก็ดีแปลว่าพอกินเสร็จ ตอนนี้ท่ายังไงนะ่ะอิ่มแล้วในความรู้สึกตัวปรากฏว่าตายจริงกินข้าวกินอาหารแคาแล้วปากมันเหม็นข่าวจะปล่อยให้ปากเหม็นข่าวอยู่อย่างนี้ทนไม่ไหวมันแหมกลิ่นมันไม่เป็นเรื่องทนไม่ไหวต้องรีบไปร่างปากรีบไปแปลงฝันชำระอาการสุกปรกกลิ่นข่าวจากปาก มือที่หยิบอาหารตอนแรกไม่ได้เคยคิดจะรังเกียจอิ่มแล้วสิไป่ล้างไม่ได้มันเหม็นข่าวมันสปกปรกต้องรีบร้างนี่ถ้ามาสะอาดจ,จริงๆเราจะล้างทําไมเป็นอันว่าอาหารในปฏิกูลสัญญานีหากว่าท่านพูนใดเจริญเป็นปกติจงเข้าถึงอารมณ์ฌาน ถ้าเข้าทึ้งฌานจริงๆมันจะเป็นนิพพิทายานในขันห้าถ้าเป็นนิพพิทายานในขันห้าต้นพื้นฐานก็าหาเรียบริกรลตัญญาถ้าเราทําได้พื้นฐานอันดับต้นที่เราจะพึงได้ก็คือพระอนาคามีจัดว่าเป็นเป็นกรรมฐานที่มีความสําคัญมาก นี่เรียกว่าแบบต้นๆนนเอาแบบโงงๆกัน <c oughs> คือศึกษากันอย่างโงงๆถ้าศึกษากันอย่างงงๆในพื้นฐานถ้าอารมณ์นี้เป็นฌานอารมณ์นี้จะเป็นนิพพายาานจะเป็นพระนาคามีเริ่มต้นดนาคามีไม่ใช่เริ่มต้นโดยพยปะโสดาบันมีความสำคัญมากไหม นี่เขาพิจารณากันยังไงที่เป็นพระอนาคามีแล้วก็ก็ต like ้องพิจารณาเหมือนกันแหละจะไปจะพิจารณาแบบอื่นไม่ได้ตอนนี้เมื่อกี้นี้ว่ากันถึงสุขภกภายนอกทีนี้ก็ใช้ปัญญาพิจารณาสิเอาปัญญาเข้าพิจารณานั่นมนเป็นสัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาว่าอาหารที่มันสุกปรกนี่เรากินเข้าไปในกายแล้วร่างกายของเราคนดีร่างกายของคนอื่นคนดีร่างกายของใส่คนดีจะมีร่างกายของคนใดบางไหมที่สะอาดมีไหมใน,นเมื่อร่างกายนี้มันเกิดมาจากพื้นฐานของการสุปกปรก และก็มันจะมีความสะอาดได้ยังไงอวัยวะทุกส่วนของเราที่เติบโตขึ้นมาเพราะอาศัยอาหารที่สปกปรกเช่น,นร่างกายที่เติบโตขึ้นมาเพราะอาหารที่สปกปรกร่างกายทั้งหมดของเรามันก็ต้องสปกปรกจะเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกระดูกเป็นตับไตไส้ปอดทุกอย่างมันก็สกปรกหมด นเมื่อร่างกายมันสุกบกคนมีอะไรบ้างที่เราจะน่ารักร่างกายจิตใจที่เราจะผูกพันในร่างกายว่าร่างกายมันดีร่างกายมันสะอาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่ปรารถนาอยากจะมีคู่ครองการที่จะมีคู่ครองนี้ต้องกายเข้ามาประคับประคองให้มัเกิดความสุข เราเลือกคนสวยและเลือกคนลักษณะดีเรียกว่าเลือกคนสะอาดเราก็มาประคับประคองสิ่งกันละกันนี่ความจริงเราคิดว่ามาสะอาดแต่ถ้ามาพิจารณาถึงธาตุคืออาหารที่สร้างร่างกายให้เกิดขึ้นมันมาจากพื้นฐานแห่งการสุขภพแล้วก็มีร่างกายกายของคนใดไหมที่มาสะอาด คนที่จะราคาประของให้เมื่อดูแต่ภายนอกมันก็มองยากถ้าใช้ปัญญายมันมองไม่ยากเพราะความสกรปรกของร่างกายมันสกรปรกตั้งแต่ข้างนอกถึงข้างในข้างนอกก็มีเมื่อมีใครมีสิ่งโสโครกต่างๆที่เราต้องอาบน้ำชำระร่างกายกันก็เพราะว่าร่างกายมันสกรปรก ถ้ามันสะอาดก็ยัะล้างมันทำไมก็ปล่อยไมาอย่างนั้นอย่างเทวดากับพรหมท่านที่ถึงพระนิพพานท่านไม่เคยอาบน้ำกันเลยร่างกายของท่านหอมตลอดเวลาร่างกายของคนเหล่านี้ถ้าไม่รักษาผิวหนังสักวันหนึ่งจะมีความรู้สึกเปน็นยังไงตัวของเราเองเราก็มีความรังเกียจ ฉะนั้นร่างกายของเราก็ดีร่างกายขอาคนอื่นก็ดีที่มาจากพื้นฐานแห่งอาหารสุขบรกมันก็เป็นร่างกายที่เต็มไปได้วยความสุขบลงเราก็หวนเข้าไปดูว่าอาหารเข้าไปสร้างอะไรบ้างอาหารเข้าไปสร้างเนื้ออาหารเข้าไปสร้างหนังอาหารเข้าไปสร้างตับไตไส้ปอด อาหารกขาไปสร้างน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจาระปัสสาวะเสมหสะเสลตทน้ำลายเป็นต้นน้ำมูกไขข้อมูดทุกสิ่งทุกอย่างนี้สะอานจจสดชโรกใช้ปัญญาค่อยคคิดถ้าจิตมันฟุ้งซ่านคิดไปไม่ไวหวก็หหนมาจากอนาปานุสติกรรมฐานกับคำภาวนาวพคคุโธ ทิ้งอารมณ์คิดจะสู้ค่าวจับลมให้ใจเข้าใจออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโททาให้ใจสบายหรือว่าเวลาจะนั่งอยู่ที่ไหนจะเดินอยู่ทํางานอยู่ก็มานั่งคิดถึงร่างกายของเราที่มันมาจากอาหารนึกถึงอาหารที่เราบริโภคนึกถึงสัตว์ที่เขายังไม่่า นึกถึงสัตว์ทีราฆ่าแล้วแต่ยังไม่ได้ล้าง,างนึกถึงสัตว์ทีรวฆ่าล้างแล้วคนล้างแล้วแต่ยังไม่ทําให้สุขเรากินได้ไหมเราก็ยังเห็นว่ามันสกปรกนึกถึงพันพืชแต่ผักพืชต่างหลายที่เราจะนําบริโภคมันอยู่กับบินอยู่กับน้ํามันก็มีสภาพสกปรก เมื่อเขานำมาล้างแล้วดิบๆบางทีเราจะกินไม่ค่อยได้ติว่าสกปรกเมื่อทําให้สุกผสมกับส่วนสกปรกทั้งหลายถือว่าเป็นอาหารมีรสเลิศมันก็เริ่มสกปรกมากขึ้นเว <c oughs> ลาหิวไม่สกปรกอิ่มแล้วเหมือนข่าวอย่างนี้เป็นต้นเมื่อใช้ปัญญาเพ่งปัญญาของตนพิจารณาอย่างนี้จริงๆเมื่อจิตเข้าถึงอารมณ์ชาน เพื่ออารมณ์ชานก็อ,อารมณ์ทรงต้องพยายามทรงให้ดีพิจารณาไปพิจารณาไปจนกระทั่งใจสงบลงมาทีละน้อยดะน้อยในที่สุดจิตหยุดเอาพิจารณาอยู่เฉยๆนั่นจิตจะแสดงว่าจิตเข้าถึงอารมณ์ชานหรือว่าเราจะทงทธรรมอารมณ์ชานให้ทรงเสียก่อนได้านาปานุสติกรรมฐานด้วยคำภาวนาว่าพุทโธ ยิจสำาบไปรมชาญพิจนารณาแล้วปัญญามันจะเกิดมากอย่างนี้สมเด็จพระคูมีพระพ่าเจ้ากล่าวว่าเป็นปัจจัยเกิดนิพพิธาญาณคือความเบื่อนหน่ายในขันห้าอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยสุนาาเวลาสําหรับที่จะแนะนํากันในวันนี้ก็หมดแล้วความจริงแค่นี้ก็เห็นว่าจะพอพอใช้พอกินพอใช้ทำใจใสบายได้ วันหลังพูดกันใหม่สําหรับวันนี้ต่อเทนี้ไปขบรรดาแทนพุทธบริษัทั้ั้งายตั้งกายให้ตรงดารงจิตให้มันกนําหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกพิจรนารณาในอาหารเลยปฏิกริย,รยาญญาจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี